อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ขวัญอยู่ ประตูบนดาดฟ้านะคะจะมาดูว่า มันเป็นสภาพอย่างไรผักขวัญนะซึ่งเมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานประมาณ6 โมงหรือทุ่มนึงนี่แหละฝนตกพร้อมกับ ลูกเห็บค่ะทุกคนและลูกเห็บลูกใหญ่มากแล้วแบบนานมากกว่ามันจะหยุดอะแล้วคือแบบไม่รู้ว่าสภาพต้นไม้สภาพกระถางมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะทุกคนมารอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมารอไหนดูหน้าสิมารอตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> โอ้ยมันจะยากหน่อยนึงนะเอาไป โอ้โห ทุกคนเอ้ย ไม่เหลือสักนิดเลย เดี๋ยวดูตรงนี้ กระถางมันกรอบอยู่แล้วอะ มุนอุยปุยเลยพี่น้อง ดูดิยอดผักไปหมดเลยอะ ไม่เหลือจริงๆไหนดูต้นมะละกอต้นเดียวในชีวิต นี่มันนี่ ยอดหัก <laughs> ไม่ยังเลย แต่ดูท่าแล้ว น่าจะป่งมาอีกอยู่ดอกนี่ โอ้ยสภาพดูสิ หมุนแอปแฮปเลยนะคะ โอ้ยอะไรกระตะลุตน ดูผักอีตู่ตรงนี้ โอ้ยแห่งนี้หน่อย หักเลยนี่ นะแต่ว่าข้างในโน้นไม่เป็นไรนะไม่โดน เพราะว่ามันมาทางนี้เมื่อคืนเนี่ยมันมาทางนี้นะคะ ตกมาทางนี้แล้วก็โดนหมดเลย แล้วดู หักเบิดเลยนะลูกเนาะ เมื่อวานยังดูกันสวยๆอยู่เลยนะ ดูดิ โอ้ยแล้วเบิ่งสภาพอันนี้ บักเขีย ยอดหักเบิดเลย แล้วดูผักบุ้งนาง ไม่เหลือสักทีหนึ่ง มุนอ้อยเหาะนะคะเดี๋ยวนี้เห็นว่ามันมาทางนี้ทุกคนแล้วดู บักทั่ว โอ้โหนางเอ้ย อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะที่ขวัญซื้อ มากินนะคะแล้วขวัญเก็บลูกแก่มันไว้แล้วก็เม็ดมาตากแห้งแล้วก็มาปลูกนะคะ อุ้ยแล้วลูกเนี้ยกำลังจะโต สภาพ มุนอ้อยเหาะเลยยังไม่อยู่ซ้ำเนี่ยขวัญน่ะคือขวัญกะไว้จะปลูกเอาเมล็ดนะคะเอาเมล็ดพันธุ์มันไว้ ไอเนี่ยไว้ปลูกต่อปีหน้านะคะ ลูกเล็กๆพวกนี้หักหมดเลย โอ้โหไม่รู้ กำลังจะงามนะคะ อันนี้ก็คงจะได้เอาออกแหละเสียดายมากเลยดูใหญ่ไม่ใหญ่ดูจากตรงนี้เอาแล้วกัน ดูจาก นะ ดูจากรอย เนี่ยดูจากรอย มันไอเนี้ยมันแตกอะดูสิ แล้วต้นอันเนี้ยสวยๆพังเลย หักปึ๊ดนะคะ นี่แหละอยู่ปากีมีกะละมังนี่นะคะ กะละมังแตก ดูกะละมังคือกะละมังมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะไม่คือหมายถึงว่าขวัญปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วกะละมังนี้แต่ว่าคือจริงๆอ่ะมันคือนานแล้วอ่ะกะละมังเนี้ยมันสมควรจะแบบว่าเอาทิ้งได้แล้วนะคะ โอ้ยตายตายผักกะเพราก็หักนะคะ กว่ามันจะฟื้นนะทุกคนคิดดูคราวนี้อากาศหนาวก่อนพอดีนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกอยู่ที่เนี่ยต้องทำใจแล้วแหละนะคะว่ามันจะเป็นสภาพแบบนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่รู้เลยอ่ะว่ามันจะมาตอนไหนอะไรยังไง คือมันมาได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวมันก็ตก นะอีลูกเห็บเนี่ย หน้าร้อนมันก็ตกหน้าไหนมันก็ตกมันตกตลอดทั้งปีนะคะ คือแบบนี้ทุกปีเลยนะคะปีที่แล้วก็เหมือนกันนะปีที่แล้วก็ปลูกผักสลัดก็มุนอ้อเหยาะนะคะ <laughs> กว่ามันจะฟื้นขึ้นมาอีกนะทุกคน แล้วดู สวยๆดูมันบนพื้นอะ หักหมดเลยนะคะ อันนี้ก็อยู่ไกลเพื่อนโอ้ย หักหมดเลยอันนี้หนอนกินข้างในมันเหรอ อุ้ยถ้าไม่โดนนี่ก็ไม่รู้นะเนี่ย หนอนกินอะ เดี๋ยวขวัญจะเอาต้นใหม่มาลงดีกว่าต้นนี้เอาทิ้งนะคะ ดูสภาพโอ้ยตายตาย ได้ถั่วมากินแต่จริงๆขวัญเก็บได้หลายฝักแล้วนะ เก็บได้หลายฝักแล้วนะคะ ปีหน้าก็คงจะได้หลายต้นอยู่ปีนี้ได้แค่เนี้ยได้แค่3ต้น4ต้นนะคะแต่เป็นลูกทุกต้นนะต้นละลูก2ลูกนะคะ ขวัญก็เอากระถางขึ้นตั้งบนกระมังแบบนี้เลยนะคะมันจะปลูกได้หลายต้นนะแต่ถ้าปลูกลงไปเลยมันก็จะได้แค่ต้นเดียว สภาพ ทุกคนจำต้นนี้ได้ไหม มันกินได้นะทุกคน เป็นแตงเล็กนะแตงกลมๆอ่ะเมลอนอ่ะลูกเมลอนนะมันกินได้นะขวัญไม่รู้ไงตอนที่มันเป็นแบบสวยๆทุกคนดูลูกที่มันเป็นสวยมากๆอ่ะลูกอย่างนี้เลยแล้วสวยแล้วทีนี้คือขวัญไม่รู้ว่ามันกินได้ขวัญก็ไม่เก็บไม่สนใจก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วทีนี้คือแม่ย่าบอกว่ามันกินได้สามีบอกว่าเก็บไปให้แม่ย่าแม่ย่ากินคือขวัญเก็บไปให้แม่ย่าได้ประมาณกระปุก ใหญ่ๆอ่ะกระปุกที่แบบว่า อะไรนะ ได้ถุงใหญ่ๆจะพูดว่าถุงพลาสติกก็พูดเป็นกระปุกซะงั้นเนี่ยได้ถุงพลาสติกหนึ่งนะคะ เก็บไปให้แม่ย่ามันเป็นเยอะมากอะทุกคนแล้วมันหล่นเต็มอันนี้ก็คือเศษซากของมันนะจริงๆแล้วคือมันเยอะมาก เก็บไปให้แม่ย่าเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้า มันจะเกิดเองของมันเดี๋ยวค่อยเอามาลงใหม่ สรุปเลยก็คือกินได้นะคะ ขวัญก็ไม่กล้ากินขวัญก็ไม่รู้นะ โอ้เห็นจังไรกับกระถางนี่ เฮ้ยสภาพ แต่รู้ต้นหายแห้ง เบิ่งอันนี้นะ หักหมด เมื่อวานยังเจอหน้ากันดีๆอยู่เลยลูกเอ้ย เรา ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็เอาอันนี้ <laughs> หลุดออกจากกันแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะ หักหมดเลยกระทงกระถางแตกหมด ขวัญได้ตัด นะคะ ใบผักอีตูนะคะ ออกหมดเลยนะ เหลือแต่ตอนะคะ ตัดออกหมดเลยแล้วคิดดูว่าจะไปทำเมนูอะไรเนี่ย นึกไม่ออกนะคะ แล้วก็ในกระมังนี้ก็คือเป็น กะเพรานะคะ หมดเลย จะไปทำเมนูอะไรมันมุ่นอ้อยเยาะนะคะ เดี๋ยวไปเด็ดเอาแต่ใบมันเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อไก่บดมาดีกว่า น่าจะได้ผัดกะเพราไก่แล้วแหละนะคะ ได้เมนูแล้ววันนี้นะคะ จริงๆอ่ะขวัญเป็นคนปลูก แต่ขวัญไม่ค่อยกินอ่ะ ปลูกเอามันนะทุกคน แต่ว่าได้ค่าปุ๋ยมาแล้วนะ ได้ค่าปุ๋ยมาแบบ 2,000 กว่ารูปีแล้วนะ ปลูกเล่นๆอ่ะก็มีคนอุดหนุนแหละนะคะ ขวัญก็ไม่ได้ปลูกแบบดูแลเอาใจใส่อะไร แต่ก็คือแบบแค่ต้องรดน้ำเขาบ่อยๆ เพราะว่าบนดาดฟ้าอากาศมันร้อนนะคะ แต่ว่ามันก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็คือแบบไม่รู้ว่าน้องจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะคะ เพราะว่าน้องไม่ทนเนาะ ถ้ามันต้นใหญ่เลยจริงๆอะมันจะทนหนาวอยู่ แต่คือของขวัญมันอยู่ในกระถางมันไม่ได้อยู่ในดินแต่ถ้ามันอยู่ในดินอะมันจะทนมากนะคะ มันจะไม่ตายนะ พอหมดหน้าหนาวมันก็จะแตกขึ้นมาอีก แต่คือของขวัญก็คือตายเลยนะคะ ตายเลย พอปีหน้าก็ค่อยปลูกใหม่เนาะส่วนต้นมะเขือนะคะ ปีนี้ขวัญเพิ่งได้กินไม่กี่ลูกเองนะ ออกมาอ้อยเหยาะไอ้แงะนะคะ ออกมานิดเดียวนะคะ แล้วดูสภาพ ต้นนี้ก็คือไม่น่าจะรอดอะ ทำไมมันแมงๆเนี่ย คิดดูว่าดูดิสภาพมันโดนอะ หยอดหักเบิร์ดนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กินทันหนาวหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า ดูจากสภาพแล้วคือ บ่น่าสิได้ทันกินนะทุกคนค่ะ มันสิอากาศหนาวก่อนนะคะ ถามว่าต้นมะเขือมันตายไหม ไม่ตายนะ ปีที่แล้วก็คือไม่ตาย ต้นมะเขือก็คืออยู่แบบจนรอดหนาว แต่ว่าไม่มีลูกตอนหน้าหนาวนะ ไม่ติดผลนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็คือสิบ่ทันได้กินดอกพี่น้องค่ะ ตายถิ่มซื่อๆต้นมันยังอ่อนอยู่เลย มันเพิ่ง2เดือน ขวัญกลับมาจากไทยเนาะ ช่วงประมาณ พฤษภาแล้วว่ามันเลย ตอนนั้นขวัญกลับไทยเนาะ แล้วคือแบบ โอ้ย ดูลูกนี้หักแล้วกำลังจะงาม กำลังจะไอ้นี่ แล้วคือ มันก็คือขวัญไม่ได้เริ่มปลูกตั้งแต่ปกติถ้าเข้าหน้าร้อนขวัญจะเริ่มปลูกตั้งแต่ช่วงมีนา แต่ว่ามันไม่ได้ปลูกไงทุกคน แล้วคือก็เลยกลายเป็นว่าปลูกช้า ไป 2-3 เดือนนะคะ ก็เลยนี่แหละสภาพ นะ แต่ว่ากะเพราโหระพานี่ก็คือได้กินอยู่ ดูตัดจนว่าอันนั้นเบิดพี่น้องค่ะ ตัดจน <laughs> เหี่ยนเบิดนะคะ นี่แหละทุกคนค่ะสภาพ หลังจากที่ ลูกเห็บตกอย่างรุนแรงนะ แต่ปีที่แล้วตกใหญ่กว่านี้นะ ลูกใหญ่กว่านี้นะ ตกลูกใหญ่กว่านี้ แต่ปีนี้คือแบบลูกกลางๆเนาะ เนี่ยนะทุกคนนี่แหละก็คือสภาพบนดาดฟ้าวันนี้ไหนดู ไหนดูมีเด็กทำอะไรนี่ เด็กทำอะไรนี่ จะจับนกมาสั่น เนี่ย มีเด็กจะจับนกเนี่ย <laughs> จะขึ้นมาจับนกกับเขา แต่ไม่ได้สักทีนะ นกมากินข้าวตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยนะ มีน้ำแล้วก็มีอาหารนกนะคะ แต่ว่า นกก็ไม่กล้ามากินนี่มานั่งเฝ้านี่ไปเราลงไปข้างล่างกัน โอเคนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะออกไปข้างนอกเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าขวัญก็ขึ้นมาดูบนดาดฟ้าก่อนนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคุณสวัสดีค่ะ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมชมวิวสวัสดีครับผม เฮ้ย